บอกว่าเจ้า ถือเขาไทยมีน้ำตา พร้อมกับถามว่า กลับมาเป็นคือเก่าสิได้บ่ เจ้ากลับมาสามบ่คิดพอ แน่นอนเคยเห็นยังไง มือมา มันก็บ่เป็นของสิลืมง่ายๆพอทำท่าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่ปานว่าเป็นของตาย
สวัสดีสองท่านค่ะ
ก็สิไปก็ทิมเอาไว้สั้นมาเศร้าที่สางนาง
สวัสดีค่ะสวัสดี
มาจังไหนกำลังให้เจ้า
สวัสดีคุณผมบ้านอาหารนะคะสวัสดีค่ะ
นะ ไอ้กำลังสิปกป้อง
สวัสดีก้องพี่ก้องห้วยไร่ขึ้นแสดงค่ะ
น้ำตา ผู้ใจหยุดหลังก็ว่า
สวัสดีสี่ท่านค่ะ
บ่ได้ดอ
คนแรก
ก
ขอบคุณค่ะ
บ่อิน แล้วล่ะ ส่งเสียงดังๆให้กับซองไรเดอร์สักทีหน่อยแล้ว
3 4 5 6
ขออนุญาตร้องเพลงฝรั่งได้ไหม นิดเดียวนิดเดียวเพลงฝรั่งนิดเดียว ลองดูว่าพวกเราโอเคไหมกับ
สวัสดีสองท่านครับ
ภาษาต่างชาตินะลองดูลองดูนิดนึง I just wanna be
ได้บ่
ถือว่าโอเค ถือว่านครสวรรค์ก็ถือว่า ภาษาอังกฤษได้สบายเลย
I just want
มีลูกคอด้วยนะ เนบรอ แม่กำบันวันและเดินอยู่บนหาดทรายแล้วมันโลกสาภัยคือมางามาแทนลาดาราโลกครึ่งไทยอเมริกาก็บอกเลยว่าโดนต้องโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงก็องค์องค์องค์ลงน้ำมาเป็นนางสาวไทยกันได้แต่งงานเป็นที่มีลูกชายผมขอเลยลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna be my friend you ได้บอกว่าละน้องบ่ลองแค่เป็น forever no no Baby I love you หัวใจไอ มันเรียกร้องมาห้องดังดังข้างในว่า ก็ละมันเต้นบ่ตรงอารมณ์อะท้อลองอะทองอะเต้นโดดโดเมื่อเห็นหน้าบนละหาละเจอกามงอะเต้นอะผมเจ๊งอะพออะเต้นโดดีโดละดีโดดีโดกันละมันเต้นบ่ลงอารมณ์อะท้อลองอะทองอะเต้นโดดีโดเมื่อเห็นหน้าบนละหาละเจอกามง รูปหล่ออย่างเพียแล้วมันต้องแนมนานๆแล้วสไตล์บ้านๆแล้วสเปคฝรั่งไอ้คือซิแทนเดอร์ก่อนแต่ละเสียงมีงานหรือเจิมมเจสเกียกับห่วงยงห่วงยังก็พอละมีสังกันเถิกใจเอาอายุให้ฟรีๆและการตัว
สวัสดีแปดท่านค่ะ สวัสดีพ่อฮักโจ้ค่ะสวัสดีค่ะ
บึงเซิงก็มีละไอให้ฟรีๆเพราะว่าแค่มีไอ้นั้นถึงใจ
สวัสดี 12ท่านค่ะ
I just want
แฟนอยู่ได้บ่
all of your Baby I love you
สวัสดี 12 ท่าน16ท่านค่ะ
หัวใจไอ
สวัสดี 16 ท่านค่ะ
มันเรียกร้องร้องเก่งกันมา ห้องดังดังข้างในว่า
ว่าโดดีดงลาดีโดดีดงลา
อารมณ์โทลงมาชงเต้นดอดีดงเมื่อเห็นหน้าเราละหาลังเกงกามงเต้นกามงเต้นกามงเต้นโดดีดงลาดีดอดีดงลามาเต้นบอตงอารมณ์โทลงมาชงเต้นดอดีดงเมื่อเห็นหน้าหมดละหาลังเกงกามง งงงงโอ้ ไม่มีผัวชูมือขึ้นมาสูงสูง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นแล้วสวยมากขอบคุณค่ะสวยเหรอ
นครสวรรค์ฟ้อนเป็นบ่ ฟ้อนเป็นบ่ ขันฟ้อนเป็นเตรียมตัว นักดนตรี one two three ไป
สวัสดี12ท่านค่ะพี่น้องค่ะ เบากันเด้อเบากันเด้อ
เตรียมตัวมาห้องดังดังข้างในว่าโด แล้วมาเต้นบ่ต้อง เต้นโด
วันนี้เล่นอยู่นครสวรรค์ครับนครสวรรค์
เต้นโด
นครสวรรค์
ดีดงละดีดอดีดงละมาเต้นบ่ต้องลงอะท้อลงอะชงอะเต้นโดดีดง
สวัสดี
เมื่อเห็นหน้ามันละหาลังเกลือกามงมงมงเต้นโดดีดง ลงอะท้อลงชง
ลงโต๊ะลงตรง
ลงอะท้อลงชง ลงอะท้อลงชงเมื่อเห็นหน้ามนมาเต้นโดดีดง ลงอะท้อลงอะชง ลงอะท้อลงชง
สวัสดี10 ท่านค่ะ
ลงอะท้อลงชงเมื่อเห็นหน้ามนมาเต้นโดดีดง
คือกัน
สามชากันหน่อยไหม
จะมาทางหน้าเตี๋ย ไปเบิ่งกล้องไว้ไร
one two three ยกมา
เป็นคนจังหวัดไหนคะสารคามค่ะ
ลุกขึ้นมาเต้นแอโรบิกรอบดึกกันแล้ว
นี่ยังน่ะกระเป๋าตังค์คือได้จีบแล้ว
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่ที่ไหน
ฮะ เอฟซีอยู่หน้าห้างเหรอ
ไร จะขอมาโสดความเศร้าให้หนาวใจไม่ค่อยใครเล่าหนาว บัดเดียวก็ เกิน มันเรื่องขึ้นการเคยพา ใครจะมาเพียงมองและไม้ตาในวัยชราย่อนยานก็แต่งงาน อย่ามัวแต่มองข้า
เป็นคนที่ไหนครับคุณสุรศักดิ์ สุรศักดิ์เป็นคนที่ไหนคะ
เดียวได้ไปยกมาบานละไม่สงสาร ขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่อ๋อ
ทำไมน้องไม่แต่ง
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
หรือน้องต้องการคนหล่อ
นี่อยู่สารคาม
รูปร่างอย่างเพ
อำเภออะไรฮะร้อยเอ็ด
ที่พอ มาเถิดน้องมาแต่งงานกันไม่มีสามีชูมือขึ้นมาหน่อยนะ ยกไปยกไปวัยรุ่นยกไป ก็แต่งงานเถิดน้อง
ฮะ
อย่ามัวแต่มอง
ยังก่อน
เดี๋ยวได้ไปยกมาบานลาไม่สงอาสาก็ขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน
โอ้โหพี่นี่แหละอะไรเลยอ่ะ พระประแดงครับ
หรือน้องต้องการคนหล่อ
สวัสดีครับ
รูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องโอ้ลำบากก็เดือดเลย ยกไปวัยรุ่นยกไปยกไป
อ๋อฮะ สวัสดีพ่อสบายครับ
ไหนใครอยู่ตรงนี้เลยเลข3ไปแล้วแต่มั่นใจว่าตัวเองยังแซ่บอยู่ส่งเสียงดังๆสักทีหน่อยแล้ว
พอทราบอายุ
พอทราบอายุควันตาละน้องเอ้ยมาทำตา เปล่งๆน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังตึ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 ง
เอา เอา งงสั่น ไอ้กล่องว้า
ต้องขอบคุณทางเงินชัยโยแล้วก็ทางเวิร์กพอยต์ด้วยนะครับที่ ได้จัดงานให้กับพุทธศาสนิกชนได้รวมตัวกันในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณพื้นที่ดีๆของตลาดรวยทรัพย์นะครับที่ทำให้พี่น้องชาวพุทธของเราได้มานั่งสมาธิ
อ่า
เพลงขนาดนี้แล้วยังนั่งกันได้แสดงว่าท่านมีอายุซะแล้วนะ ท่านไม่ลองขยับร่างกายสักนิดหนึ่งเพื่อ ให้ เลือดฉูดฉีดบ้างเลยเหรอ อย่างไม่ได้ท่านก็ดีดนิ้วก็ได้ ในขณะที่ร้อง30ยังแจ๋วยังมีคนนั่งหาวอยู่เลย เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ไอพี่น้อง24ท่านค่ะ
ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ้ยข้าวจังข้าวดาว ยิ้มยังมาเสียโอยข้าวมาโอย
ตลกไม่ได้เล่นกับพี่น้อง
ร้องมาโทษใคร ว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ คือสารสิบอย่างเจ้า แม่เจ้าเสียจนหน้า
เดี๋ยวอ่ะ
เจ็บ
จังหนา
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละงอมละเอ้ยละมันเอามาเมื่อตอน 30
ตลกก็ไม่ได้เล่นละ ตลกก็ไม่ได้เล่นฮะ
ก็ไม่ได้เรียนพี่น้องเอ้ย
ได้ขึ้นเตยล่าเสือ
ดูสิ
ไม่พูดได้มาเดี๋ยวว่าคนเนาะ
ยังสวย ส่งเสียงดังๆให้กับเวทีดีๆตรงนี้หน่อยแล
มาได้ก็มาได้คือเขาเลยบัดมาได้เวทีมาได้
้ว
ติ๊บกับอะไรมาไล่กับอะไร
เรียบก็มาได้มานี่คือ
โอ
นั่งรถมาเล่น
้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
นั่งก็ได้ เก็บสอง
ผู้สาวสิบอย่างจะแล้วแม่เช้าเสียจนหน้า เจ็บ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อ
อำเภอโกสุมพิสัยค่ะ โกสุมพิสัย
30ดูสิยังสวยขอบคุณสาวๆแก๊งนั้นด้วยนะ ยาวไปยาวไป
สวัสดี33ท่านค่ะ
วัยรุ่นตอนกลางและวัยรุ่นตอนปลายชูมือขึ้นมา and one and two เอาโดดโดดโดดไป แค่เพียงสมมุติว่า
อ่า
ใจ
เอาเหรอบ้านอยู่นั่นเหรอคะน้อง
ฉัน
บ้านอยู่นั่นเหรอคะ โอ้ยไม่ใช่บ้านญาติบ้านญาติเหรอ ใช่เหรอมาตำบลมาบ้านอะไรคะมาที่ไหนคะมาที่ไหนของโกสุมคะ
นี่ขนาดไม่เมากันนะเนี่ย ขอให้ตามเร็วแล้วกัน ชอบเพลงแบบนี้เหรอ
สวัสดี25ท่านค่ะ ตลกไม่ได้ขึ้นแสดงครับพี่น้องวันนี้จะขึ้นเตยล่าอย่างเดียว
หายใจไม่ทัน
โอ้ย
ไม่อยากจะบอกว่า
ผู้ขาจะให้ผู้ขากลับบ้านซะ
ไปเที่ยวโรงพยาบาลมา
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหล มาริจันนา
จากน้ำหนัก 75 ตอนนี้เหลือ 68 แต่ผมก็ไม่ตายเพราะว่าผม
มาริจันนามาริจันนา
อันนี้ผมชอบเลย
มาเลย
ผมรักษาชีวิตของตัวเองเพื่อมาฟังคำว่า
ได้จำมาไม่ได้ว่าชื่ออะไรอ๋อค่ะ
ผมจะอยู่ให้ได้นาน ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
Shout out from Canada
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายละลายละลาย
Welcome Welcome to Thailand ว่ามาไปค่ะ
อยากเล่นยิ่งเธอทั้งก็จะไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงนะชอบอะไรอ่ะ อยากจะดื่มลืมทุกที่จริงแต่ฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร
ฉันไม่ได้มีมันใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมีแต่รัก
ฉันไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันไม่มีดาราจริงและไม่มีวันมาทอดมาทิ้งนะ ให้เธอต้องมานั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอแค่สองคนแต่ชีวิตตอนนี้ก็มีแค่เธอเท่านั้นพอจะทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันมีหมด ไม่มีผัวส่งเสียงหนึ่งที พอเหนื่อยแล้วแค่นี้ขอบคุณมากครับ
ฮ่า สวัสดี19ท่านค่ะ เอาสวัสดีลิเต
ชอบเพลงช้าไม่ใช่เหรอก็จะร้องเพลงช้าให้ฟังกันเลย
เอาผมก็สีอย่างสี
ทิมอายบอกว่าขอร้องแก้วตา จากน้อยได้บ่ ตั้งลาก็นอกแค่ คำว่าพอ
สวัสดี22ท่านค่ะ
เอาสา
เดี๋ยวเบิ่งพี่กองมาค่ะ
ให้อายทำใจยอมรับความจริงว่าเธอผู้หญิงเจ้าของบอกลา เศร้าสาน้ำตา อยากอายมา มันแน่ มัน
สวัสดีอีกรอบค่ะ
ต่อให้อายมา
พี่มา สวัสดีอีกรอบค่ะ
อีกเท่าใดก็ อย่าให้อายท้ออย่าต้องทรมาน
แจ้งหนาอะไรเลยเหรอครับพี่มาค่ะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทาเตยล่าค่ะเตยล่า
ลบความทรงจำที่เกี่ยว
5 ทุ่มบนละ
อย่าให้คืนหอดอย่าได้กอดเขาอย่าให้ใส่ความเมาเท่าใจ ขอให้อายเศร้า เศร้าหักเจ้าลายขอให้อายกลับมาเป็นผู้ชายที่ใจแข็ง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
บ่มีรถหรู ให้เธอได้ขี่ บ่
สวัสดีคุณชิรักค่ะ
มีทอง ใส่ บ่มีสินสอดมาใจบ่มีชุดแต่งงาน บ่มีฮอดแหวนสิไปสวมก้อยบ่มีหยัง เขาและสำคัญมากแค่
สวัสดีพี่บ่าวใหญ่ค่ะวันนี้เล่นถึงเที่ยงคืนค่ะ
ทำ มาแต่
20 โอ00นาฬิกา24นาฬิกานะคะวันนี้เล่นถึงเที่ยงคืนนะคะ
กิน สำคัญกินแท้
วันนี้เล่นถึงเที่ยงคืน
ส่งเสียงดังๆให้กับเงินชัยโยและก็เวิร์กพอยต์อีกสักทีหน่อยเลย
สคริปต์แบบน้อยๆวันนี้สคริปต์เราไม่เยอะนะคะ
สำคัญที่แพ้ มานครสวรรค์ผมมาบ่อยมากครับแล้วก็สิ่งที่ผม ได้สัมผัสก็คือความเงียบสงัดของพี่น้องแฟนเพลง ที่ ไม่ว่าท่านจะไปเล่นที่ไหนก็ตาม ล่าสุดผมเพิ่งมาจากตะวันแดง คาดหวังว่าอ๋อพวกเราไปดื่มแอลกอฮอล์น่าจะสนุกกันมากขึ้น พอผมเปิดตัว ก็นั่งกันแบบนี้เลย
พี่หลับก่อนพอดี
หมดแล้ว ได้ถามไปไหม
พี่หลับก่อนพอดีที่นี่ตี 2จ้ะโอ้ ค่ะพี่มา
เพลงต่อไปพิเศษสำหรับนางฟ้านะจ๊ะ
นอนเด้อค่ะนอนเด้อ
มานครสวรรค์ทั้งที นางฟ้าที่ชอบหวานเสน่ห์แต่แล้วก็ไม่แอม
พักผ่อนเยอะๆนะคะพี่ขอบคุณครับ คิวมันคือบ่ขึ้น
แม่สาลิกานครสวรรค์ส่งเสียงดังๆสักทีหน่อยจ้า
สวัสดี35ท่านค่ะ
ชอบตอนที่เธอทำร้ายเห็นคงจำเป็นดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จำแค่เธอว่าพร้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแค่เธอต้องการการสิ่งใด
เยอะเยอะ สวัสดี37ท่านค่ะ
แม้เธอไม่ว่างไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันนั้นยอมเพียงแค่เธอแม่สาริกา เน้นต่อ มือมา ฮาโอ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 ว่าเจ้าสาริกาเธอจะไม่ใช่
<laughs>
ต้องลองจุงคงมันไป
สวัสดี
เธอจะไม่
คุณอมราพรสวัสดีแม่มนค่ะ
ยอมแล้วถึงคนของมาจะยกให้เธอเป็นแม่หญิงถึงแม้จะลองจะหลอก
ตอนนี้ยังคุยได้จ้ายังไม่ได้นอนทางของข้าวป้าไปกินเขาตี 2แล้วสิค่ะ ทำไมไปกินเขาดึกแต่ค่ะ
เธอทำร้ายเห็นคงจำเป็น
สวัสดี33ท่านนะคะ
เท่าไรเท่าไรก็ไม่จำร้องมา แค่เธอว่า
อายุมานี่
ฉันเชื่อใจแม้เธอต้องการแค่สิ่งใดฉันจะหา
สวัสดีพี่หมื่นค่ะ พี่หมื่นมาอยู่เหรอคะ พี่หมื่นมาเหรอ อยากไปดูมากค่ะแต่ตัวเองอยู่ร้อยเอ็ด อ๋อ
แม่สาริกา ขออนุญาตโบกมือสวยๆให้กับนักร้องสูงวัยท่านนี้หน่อยแล้ว
เอ้า ไม่มีเสียงเหรอคะพี่หมื่นมีอยู่ เสียงนะ มีเสียงไหมคะ ได้ยินไหมคะได้ยินไหม
ร้องต้องการในสิ่งใดมากมายก็เพียงแค่นี้ อยากให้เธอรู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรง นี้ อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา
ทุกท่านได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงไหมคะ ก็เป็นแม่สีเหลืองก่อนจ้าเดี๋ยวไม่ได้ค่าตาขนม วู้ สู้ๆค่ะพี่บาสู้ๆสู้ๆ
อยากจะเจอทุกๆ
เสียงดัง พี่มือเลือกเปิดเสียงบอ ขนมรังผึ้ง
จงรีบ
บัฟเฟิล รสข้าวโพด
ขอเสียงพี่น้องคนอีสานเนี่ยนะ
เพราะแม่พี่มือมาอยู่หน้าหาน
ฮะ
พี่มือแล้วอยู่หน้าหานดิ
พี่เมิน
เออ
จักแล้ว
แล้วอยู่หน้าหานนี่ไอ้
ว่าจักผู้ใดผู้ใดแล้วพี่เมิน
กันทั้งไทยบนน้องมือสองเข้า
พี่เมิน มาหาอยู่หลังเวทีเนี่ยครับ
พอฟังคำ
ไม่
แล้วเบิ่ง
ติ๊บเสียวอ่างเนี้ยเสียวอ่างไม่ได้ขึ้นเวทีนี่
มันไม่เล่าให้เจ้าละตี
ฮะ
มันไม่เล่าให้เจ้าละตี
ยัง
ที่ได้ร้อยนึงว่าหันเดีย
คนละคน
เออเนาะ
ข่อยแน่ บ่ไว้ใจอ่อนแอ
เวทีก็ไม่ได้ขึ้นพี่น้องก็มีที่เก็บตัวเนี่ย
หมดแค่
เดี๋ยวจะมาขึ้นเขาจะเตะล่าอยู่
โอ้ยเวลาก็ไม่มีขวัญเตะน้ำพอเนาะ
ไม่ ร้องต้องการในสิ่งใดมากมายก็เพียงแค่ นิดหน่อย อยากให้เธอรู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรง นี้ร้องได้ร้องมาอยากให้เธอรัก ฉันหน่อย รักฉัน ขอได้โปรดจงเมต
พี่เมินมาหาอยู่รถแล้วพวกขางนี้นะขางไหนก่อน
อยากให้เธอคิดถึงฉันหน่อยขยับมาลำโพง
ทางยังอ่ะนะ
ขางซ้าย
ขอได้โปรดกรุณาเพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ
ขางซ้ายหัวลำเด้อ นี่อยู่รถลำโพงนี่พี่เมิน
อยากจะเจอทุกๆเวลา รักฉันจริงหรือเปล่าคิดถึงฉันหรือเปล่า
พิม จำได้ค่ะน้องน้ำฝน
รีบกลับมา
ไหนก่อน
บอก พี่เมื่อนยังใส่พี่เมื่อนมาหาเสียออกแน่
มาหาอยู่รถลำโพงเนี่ยพี่เมิน
ถ้าคิดถึงฉัน
มาเขากล้องไล่สดเนี่ยเป็น
เออ
บุญของกล้องกัน
สายส้นแน่
สายสดเนี่ย มาเขากล้องเนี่ย
รสนิยมดีมากเลยนะครับใส่เสื้อแมนยูยืนกินลูกชิ้นอย่างหล่อเหลา
เจ้าคือว่าอะไรเนี่ยคนเมืองหลายๆ
โอ้ยมันดีกระชิด
คุณคือบุคคลแห่งปีสำหรับผม
ได้ยินแล้วครับเดี๋ยว
โอ้ มาหลีน้ำเนี่ยพี่เมือนอยู่รถลำโพงนี่
โปรดจงฟัง
อยู่ข้างนี้ละเห็นมันเกิดนี่แหละรถลำโพง
ทางใด
ข้างซ้าย
ทางนั้นเขาไปที่ทางไหน
ข้างขวา
เอาไม่ได้ไปปะนะ ไม่ได้ไปอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้มา
โอ้ย
อยู่นนทบุรี
ผมว่าเพลงนี้ มอบพิเศษสำหรับทุกๆคนที่ตรงนี้เลยนะครับ
แล้วช่วงเดินทางมาจากบึงกาฬโอ้นมาจากกาญจนบุรีเลยค่ะพี่เมือง
ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงของน้องๆ
ป้าเจ้าตัวรถมาเพีย
แล้วก็แฟนเพลงของเพชรลำเพลินด้วยนะครับ
แม่ ออกมาตั้งแต่10 โมง
ไม่มีพวกคุณไม่มีพวกเราจริงๆนะ
ออกจากกาญจนบุรี
ค่ารถเท่าใดบัด
ครับจริงๆอาชีพของพวกเรามัน
ขับรถ 400นี่แหละ
ไม่มีอาชีพไหนไม่เหนื่อย
ใจรักเนาะ
แต่พวกเราอาจจะเหนื่อยอีกแบบนึง
โอ้ย
ต้องเจอ
แอบ
ไปกัน
กับเรื่องราวต่างๆที่มา
ไปดูนะ
มากัน
ทำร้ายจิตใจบ้าง
คือว่าล่ะพี่น้องเขาใจอยู่
ทำให้จิตใจมีความสุขบ้าง
ไอ้คลิปกัน
เออ
แต่กำลังใจเดียวของพวกเรา
กับท่าน กะรับ
ฮะ
ก็คือพวกท่านทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้
เข้าเลือกตะเวนมานี่
มันนี่เลยแต่เว้นหาบ่ได้คืนซ้ำ
ขออนุญาต
แม่น
มอบคำนี้เป็นตัวแทนน้องๆว่าพวกท่านคือ
ได้คืนอยู่คืนไปเตยล่าอยู่ แอบไปดูนะวิธีกล้องห้วยไร่หรือจ้าเดี๋ยว พวกพี่ได้กินข้าวยังครับเป็นห่วงค่ะเพราะว่าได้นอนดึกกันมาก
เพราะว่าเธอคือดวงใจ
ทานแล้วค่ะทานแล้ว
เป็น
ขอโทษเด้อครับครับ สวัสดีพี่น้อง52ท่านค่ะ มีใครมาบ้างครับตลกมาน้อยช่วยงานดีแล้วครับมา3คนค่ะมี ไอ้หลอยมีเสียออกกับสายส้นนี่แหละค่ะ3คน
มากับบ่ได้ขึ้นน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพราะเธอคือดวงใจ
ว่าจะได้มาไล่ห้องทองแน่กับทิศ
ขอให้ดวงใจทุกดวงโบกมือสว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ยๆ
ฮะ
ขึ้นไปเลย
ส่งต่อกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆศิลปินทุก
เป็นตอนไหน
จัก
คนที่บนเวทีนี้
เวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่หูพี่แมวหูบิน พี่ใบชานะคะ
เป็นกำลังใจตลกสาม
ที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลา
หนุ่มสามมุมในเด้อพี่น้อง
สามนมไหนสองนม
วันนี้เราจะกลับมามันพัน
สองนมกับหนึ่งสาวตัว
สองหนุ่ม สองหนุ่มหนุ่มด้วยเนาะ
ไปไหนวันนี้เธอ
สองหนุ่มก็อีกหนึ่งสาว
ยัง วันนี้ฉันคิดถึงเธออยู่เธอรู้ไหมเธอฉันคิดถึงเธอ
ไปกินน้ำแม่พอดกันนะ
ให้
เอาได้ตัวได้ตัว
รู้
ประกบศิลปินไป
งาน
ความที่เรานั้นห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่เรามันอยู่ไกลใจก็เลยไม่
ขอเราได้อยู่หรอก
ว่าเขาจะประกาศ
แต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและฉันจะคอยห่วงใย
ฮะ ไปบอกว่าสองจอก็ไม่ได้ขึ้นนะว่าจะ
วันนี้ฉัน
ขึ้นไปยืนเต้นห่างลำโพงเด้อเสียช่วงเตยล่าเด้อ
ไปประกบสองจอ ฮะ
ไปยืนเต้นห่างลำโพงเด้อ
มือร้องมาเพราะเธอคือ
ไอ้ขึ้นบ่ เขาอย่าพวกมาไล่ใหญ่มาเจ้า
ผู้ใด
ดังความหวัง
ไอ้เมือน
ว่า
และเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะ
ได้ขึ้นค่ะแดนเซอร์ได้ขึ้นค่ะแดนเซอร์ขึ้นเต้นให้ศิลปิน
แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันมีมากมายและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแค่เพียงสองลา เพราะเธอคือ ดวงใจ
สวัสดีพี่น้องที่ผ่านท่านนะฮะ
ส่งต่อดวงใจน้อยๆจากศิลปินทุกๆท่านมอบให้กับแฟนเพลงผู้มีพระคุณ ขอดูมือสวยๆอีกสักทีนะแน่
อ๋อ
เพราะเธอคือดวงใจ ขอบคุณมากครับ คุณยายสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับไม่เป็นไรนะครับคุณยายครับ ขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย เวิร์กพอยต์กับเงินชัยโยจ่ายผมมาหลายแสนมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
นี่ยังอ่ะ
มันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพลงต่อไปผมอยากจะร้องพิเศษสำหรับ คุณปู่และคุณย่าที่อยู่ตรงนี้เลยครับ
ยายเจ้ยเพิ่มมือกอง เพื่อตีกลองมา
คำแก้วจ๋า กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุสาธุสาธุปู่ศรีสุโธยะศรีปทุมมาปกปักรักษาพี่น้องแฟนเพลงที่น่ารักทุกท่าน
สวัสดีพี่โอค่ะ
ใครกระทำความดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้ขอให้โดนเด้อ บ่มี หยัง มาพังทลายความหักทั้งสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แลกไว้ กอดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคย คิดได้
เพลงพญานาคค่ะ คำว่าหา คำว่าหา คำว่าหาเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับใคร มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้น บ่หายตามกาลเวลา ว่า
สิผ่านมาโดนปานใด
ป้าดิ
หัวใจ
สวัสดีค่ะคุณโปโลคุณเปาโล
ทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์
แยกกายเฮาสอง
จากคู่ครอง
เป็นคนอื่นไกล
เหลือแต่คำสัญญาที่มัน ยัง คงอยู่
จุ่มยังสาย ลองเพลงค่ะ สวยจังขอบคุณนะ
เคยคิดซ้ำย้อนหาคน ที่เคียงข้าง
ให้ได้
หัวใจยังคงเดิม
บ่มีหยังมาพังทลายความหักเฮาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือในตอน
ที่
มีน้ำตาเข้ามา เติม
ความปวดร้าวสิ
เข้ามาสิ ขอบคุณครับ บ่
อันนี้เรา
เคยคือ
มาสร้างพลังสวยๆแสงสวยๆที่เมืองนครสวรรค์กันไหมครับ ลองหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือของท่านดูครับ
ชุดเพชรเตรียมนะ <laughs> ฮ่าฮ่า
ใครที่เปิดแฟลชขอให้ชีวิตที่
วันนี้แต่งผู้หญิงนี่แหละค่ะ
ใครกำลังมืดมนอยู่ขอให้เจอแสงสว่างที่สดใส
วันนี้แต่งหญิงไม่แต่งชายดอกมันหนักมันฟ้อนไม่เชี่ยม
ขอให้เจอเรื่องราวดีๆภายในเร็ววัน
วันนี้ขึ้นไปเต้ยลาสวยๆครับพี่โจครับ
เปิดแฟลชสวย
ขึ้นไปเต้ยลาสวยๆอุ้ยเปิดแฟลชสวยๆออก
ๆน่ารักจังเลย
เปิดแฟลชสวยๆพาพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้องนึกว่าไปเบิ่งกันเปิดแฟลชค่ะ
ใครเปิดแฟลชขอให้ถูกหวย
สวยๆอะ
บ่มีอิหยัง
เฮ้ยเปิด อุ้ยสวยอะ
หากที่แลกด้วยแค่กอดฟ้าจะมีน้ำตาเข้ามากันตา ความปวดร้าวสิเข้ามาเส เอาลงเลยครับมันปวดแขนผมทำแล้ว
<laughs>
ต่อจากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากำไกลในชีวิตเจ้า ทางที่ใจของเสื่อว่าความ
ทะเลแฝดหน้าเวทีครับสายชนใช่แล
หักนั้น้มีจริงอยู่บ
ว เราลงแล้วบ่อย่างเงี้ย
่ แต่ก็ยอมชีวิตเจ้าของเป็นอย่างต้องมาดูแลคนคนหนึ่งที่เอาบ่เคยรู้จักแต่หากให้มันทั้งใจหรือย้อนว่าเพื่อนว่ากรรมนั้น